เป็นไอ้บ้าแล้วนะ
ไอ้บ้ามาแล้ว ไอ้บ้ามาแล้ว
อามาเข้มเต็มความหล่อเหลาอามาเข้มเต็มความหล่อเหลาแม่ไม้สาวๆเขาเรียกพี่บ้า
ไปดูอาบ้าเด้อ ไอ้บ้าเออพี่บ้า
เขาเรียกพี่บ้า
ไปดูอาบ้าเด้อ
เพื่อนเพื่อนมีหลายสาขาเพื่อนเพื่อนมีทุกภาษาเขมรลาวเรียกว่าไอ้บ้าไอ้บ้า
แม่บ้าใช่ไหม อาบ้ารำแล้วไอ้บ้ารำแล้ว พอรำเมื่อบ้าง ไอ้บ้ารำแล้ว ไอ้บ้ารำไอ้บ้ารำรำบ้า
เมียนกันตรึมหมอลำดนตรีเมียนกันตรึมหมอลำดนตรีโน้ตบุ๊กเวทีก็ต้องมีไอ้บ้า ใครๆเขาก็ชอบคบหาสาวไม้นั้นก็ชอบคบหาทุกคนว่าเรานั้นหล่อเหลาเป็นตา
ไอ้บ้าไอ้บ้ารำ ไอ้บ้า ใส่แว่นดำไอ้บ้าเสื้อแดง อืมนี่ไปทางนี้ นี่ทางนี้
แปดค่ำก็ไปวัดไปว่าสิบห้าค่ำก็ไปวัดไปว่าที่เนนหลวงตาก็ยังยอมรับ
บ้าแล้ว เดี๋ยวเรื่องอาบ้ามันจ้างเรื่องมันเต้
ญาติโยมสีกงสีกาไม่เคยมองหาอาตมาทุกๆสายตามองหาแต่โยมบา โยมบ้านั่งอยู่ด้านนู้น
โอ้แต่งตัวช้าเลยใกล้จะจบแล้ว
ไอ้บ้ารำแล้ว ไอ้บ้ารำ
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบอกนี่แหละสเปคใช่เลยไอ้บ้า
บัวแล้ว
ก่อนนอนก่อนจะหลับตาก่อนนอนก่อนจะหลับตาเขาบอกกูว่าให้เปิดเพลงไอ้บ้า
สวยแล้วสวยแล้ว
ไอ้บ้ามาแล้ว ไอ้บ้า
ฟังแล้วก็อย่าพึ่งสับสนถ้าฟังแล้วก็อย่าพึ่งสับสนก็บัตรประชาชนของผมชื่อบ้า ผมชื่อบ้า สาวสาวเขาก็เรียกคุณบ้าไม่ไม่เขาก็เรียกพี่บ้าเด็กๆเรียกว่าไอ้บ้าไอ้บ้า
ใหญ่บ้า เออแต่จะกินกันแต่ไปโจ้ยิงโจ้ สวย คนแรกไอ้บ้า
เออแต่แต่ทำไมเขาเรียกไอ้บ้า
เขาเรียกอะไร เขาเรียกอะไรไอ้บ้า เออจริงเขาสบายเย็น
ดุแล้ว
เป็นไอ้บ้าแล้วนะ
ไอ้บ้ามาแล้ว ไอ้บ้ามาแล้ว
อามาเข้มเต็มความหล่อเหลาอามาเข้มเต็มความหล่อเหลาแม่ไม้
ไปดูอาบ้าเด้อ
เรียกพี่
ไอ้บ้าเออพี่บ้า
เขาเรียกพี่บ้า
ไปดูอาบ้า
เพื่อนมีหลายสาขาเพื่อนเพื่อนมีทุกภาษาเขมรลาวเรียกว่าไอ้บ้าไอ้บ้า
แม่บ้าใช่ไหม อาบ้ารำแล้วไอ้บ้ารำแล้ว เขารำยังไงบ้าง ไอ้บ้ารำแล้ว ไอ้บ้ารำไอ้บ้ารำรำบ้าง
เมียนกระตรึมหมอลำดนตรีเมียนกระตรึมหมอลำดนตรีโนมุกเวทีก็ต้องมีไอ้บ้า ใครใครเขาก็ชอบคบหาสาวไม้นั้นก็ชอบคบหาทุกคนว่าเรานั้นหล่อเหลาเป็นบ้า
ไอ้บ้าไอ้บ้ารำ ไอ้บ้า ใส่แว่นดำไอ้บ้าเสื้อแดง
เอาขอเสียงหน้าเวทีหน่อยเร็ว
นี่ไปทางนี้ นี่ทางนี้
แปดค่ำก็ไปวัดไปว่าสิบห้าค่ำก็ไปวัดไปว่าพี่เนรหลวงตาก็ยังยอมรับ
บ้าแล้ว เดี๋ยวเรื่องอาบ้ามจ้องเริ่มเต้
ญาติโยมสีกงสีกาไม่เคยมองหาอาตมาทุกๆสายตามองหาแต่โยมบ้า โยมบ้านะอยู่ด้านนู้น
โอ้แต่งตัวช้าเลยใกล้จะจบแล้ว
ไอ้บ้าดังแล้ว ไอ้บ้าดัง
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบอกนี่แหละสเปคใช่เลยไอ้บ้า
รวยแล้ว
ก่อนนอนก่อนจะหลับตาก่อนนอนก่อนจะหลับตาเขาบอกกูว่าให้เปิดเพลงไอ้บ้า
รวยแล้วรวยแล้ว
ไอ้บ้ามาแล้ว ไอ้บ้า
โอ้ ไอ้ตก ยังบอก
ฟังแล้วก็อย่าพึ่งสับสนถ้าฟังแล้วก็อย่าพึ่งสับสนเพราะบัตรประชาชนของผมชื่อบ้า ผมชื่อบ้า สาวสาวเขาก็เรียกคุณบ้าไม่ไม่เขาก็เรียกพี่บ้าเด็กๆเรียกว่าไอ้บ้าไอ้บ้า
ไอ้บ้า เออแต่จะกินเริ่มเต้ไปโจ้กินโจ้ รวย ถูกแล้วไอ้บ้า
เออแต่แต่ทำไมเขาเรียกไอ้บ้า
<laughs> เขาเรียกอะไร เขาเรียกอะไรไอ้บ้า เออจริงบอกว่าสบายเย็น
ดุแล้ว